สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกันพิเศษใส่ข่าวนะครับ ชวนคุยเรื่องนี้ดีกว่า มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ตอนนี้ เอ่อยังไม่ค่อยมีใครที่ พูดถึงมากนัก เพราะว่าเอาจริงๆก็ยังถือว่าไกลตัวคนไทยอยู่ แต่มันก็ไม่แน่ใช่ไหมครับว่ามันอาจจะขยับเข้าใกล้คนไทยก็ได้ นั่นก็คือไวรัสเลวี เลวี นี่ จากข่าวก่อนหน้านี้ที่ ประเทศจีนนะครับก็พบว่ามีคนเนี่ยติดเชื้อไวรัสเลวี ซึ่งพอเขาเอาเชื้อเนี่ยไปถอดรหัสพันธุกรรมอะไรของเขาทางภาษาวิทยาศาสตร์นะฮะปรากฏว่ารหัสทางพันธุกรรมของเชื้อเนี่ยที่ที่มันอยู่ในคนนะที่พบว่าติดในคนเนี่ยมันมันคล้ายคลึงกันกับที่อยู่ในหนูผี เขาก็เลยสันนิษฐานว่าอ๋อถ้ามันใกล้เคียงกันขนาดนี้พันธุกรรมรหัสพันธุกรรมมันใกล้เคียงกันขนาดนี้ คนไปติดมาจากไหนล่ะเพราะปกติแล้วเนี่ยเชื้อไวรัสเนี่ยมันไม่มันไม่ติดอยู่ในคนไง ก็จะมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นที่น่าจะติดก็คือต้องติดจากหนูผีนั่นแหละทีนี้เรามาฟังข้อมูลที่น่าสนใจนะครับจากนักวิชาการไทยคือดอกเตอร์อนันต์จงแก้ววัฒนานะครับจากไบโอเทค อาจารย์ดอกเตอร์อนันต์เนี่ยบอกว่าจากข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้ไวรัสเลวีเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มพารามิโซไวรัสครับซึ่งมีไวรัสที่รู้จักกันในกลุ่มนี้ที่เราเอ่ยมาแล้วเรามักจะออกก็คือไวรัสโรคหัดแล้วก็ไวรัสคางทูมนี่มันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ไวรัสกลุ่มนี้นะครับก็จะมีไวรัสที่ก่อโรครุนแรงมากๆเช่นอะไร นิปปาแล้วก็ไวรัสเฮนดรา ถ้าเกิดว่าติดเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยที่ติดติดเชื้อไวรัสนี้มาเนี่ยเสียชีวิตได้สูงครับแต่ว่าความรุนแรงในการแพร่ระบาดเนี่ยจะอยู่ในวงจำกัดเนื่องจาก host หรือว่าคนที่ติดเชื้อนี้มาเนี่ยพอมันเชื้อมาอยู่ในร่างกายอยู่ได้ไม่นาน คนที่รับเชื้อมาเนี่ยตายซะก่อนมันก็เลยไม่สามารถที่จะแพร่ระบาดเป็นวงกว้างได้ ขณะเดียวกันนะฮะไวรัสเลวีที่บอกว่า ระบาดในประเทศจีนเนี่ยนะครับทางอาจารย์ดอกเตอร์อนันต์เนี่ยก็บอกว่าพอไปดูสถิติจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคือมันเริ่มระบาดตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด มาจนถึงปัจจุบันที่มีการพูดถึงกันบ่อยขึ้นเนี่ยก็ถึงรวมเป็น สามสิบห้า ราย สะสมมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ข้อสำคัญนะฮะที่มันสามารถที่จะประมวลข้อมูลกันได้นะตอนนี้ก็คือการระบาดเนี่ยมันไม่เกิดเป็นกลุ่มก้อนหรือว่าเป็นคลัสเตอร์ครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการระบาดแบบกระจัดกระจายไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้บ้างไม่ได้เป็นกลุ่มก้อนแบบโควิด สิบเก้า และจากข้อมูลที่ดอกเตอร์อนันต์ได้อ้างอิงถึงนะครับการตรวจพบเชื้อเลวีที่ระบาดอยู่ในประเทศจีนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยอดสะสมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับรวมจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ สามสิบห้า รายคือไม่ได้เพิ่งระบาดนะครับแต่ว่าเพิ่งมีการพูดถึงกันในข่าวมากขึ้นเนี่ยในระยะหลังครับและข้อมูลสำคัญที่บ่งชี้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการระบาดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ระบาดเป็นในรูปแบบแบบเป็นกลุ่มก้อนนะหรือว่าเป็นคลัสเตอร์แบบที่เราได้ยินกันในการระบาดของโควิด สิบเก้า ถูกไหมครับ อาจารย์ดอกเตอร์อนันต์เนี่ยก็บอกว่า มันทำให้เห็นว่าไวรัสเนี่ยมันสามารถติดจากสัตว์สู่คนได้จริงๆ แต่การแพร่กระจายจากคนสู่คนเนี่ยยังไม่ได้ หรือไม่ดี อ่า ก็จำเป็นปลายเปิดเอาไว้ คือในอนาคตถ้ามันกลายพันธุ์ มันอาจจะติดจากคนสู่คนก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้ข้อมูลแล้วก็เตรียมที่จะรับมือไว้ ส่วนอาการของคนที่ติดเชื้อไวรัสเลวีนะครับ พอติดมาแล้วเนี่ยลักษณะก็คือมันก็จะคล้ายๆกับการเป็นไข้หวัดใหญ่ฮะ ดอกเตอร์อนันต์บอกว่ามันจะมีไข้ ปวดเมื่อย อ่อนเพลีย บางรายอาจจะมีการทำงานของตับแล้วก็ไตเนี่ยลดลง แต่ก็ยังไม่มีผู้ป่วยที่ติดเชื้อแล้วไปเสียชีวิตนะครับ สรุปสั้นๆนะครับ ไวรัสเลวีนั้นติดมาสู่คนได้ เพราะมีสัตว์เป็นพาหะที่นำเชื้อมาสู่คน แล้วก็ยังไม่มีหลักฐานนะครับที่พบว่ามีการติดจากคนสู่คนได้ แล้วคนที่ติดนั้นอาการก็ไม่รุนแรงมากครับ ประมาณนี้ครับ ไวรัสเลวี จบรู้เรื่อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ